สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThebestsigntaroT นะคะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาตามหาคนดวงดีในเดือนกรกฎาคมนะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้วต้นเดือนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันดีกว่าว่าใครจะโชคดีแล้วคุณจะโชคดีในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกัน เดี๋ยวเราเตรียมตัวมาเลือกไพ่กันนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด 2 สำรับด้วยกันนะคะ สำรับที่ 1 จะเป็นไพ่ แมว 9 ชีวิตนะคะ Nine Lives Cats นะคะ ไพ่แมว 9 ชีวิตแม่หมอจะแบ่งออกเป็น 3 กอง กองละ 3 ใบ ใบที่ 1 จะพูดถึงสิ่งที่คุณจะโชคดี ใบที่ 2 จะบอกถึงว่าสิ่งที่จะช่วยสนับสนุนความโชคดีของคุณ และใบที่ 3 จะบอกว่าบทสรุปความโชคดีของคุณ จากนั้นเราจะมาเปิดไพ่นะคะ Voice of the Souls นะคะ เสียงจากจิตวิญญาณของคุณว่าเขาจะให้คุณเตรียมตัวรับความโชคดีนี้อย่างไรนะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปด้วยกันเลยนะคะ แม่หมอจะเลือกไพ่ทั้งหมด 3 กอง ตอนนี้ทุกคนสามารถอธิษฐานไปตามแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน ตั้งใจเลือกไพ่นะว่าอยากรู้เรื่องอะไร เราจะมาดูกันว่าแต่ละคนแต่ละกอง จะโชคดีเรื่องอะไรบ้าง กองที่ 1 นะคะ แม่หมอจะไม่เปิดไพ่ reverse นะคะ จะเปิดไพ่เป็นไพ่แบบธรรมดาไม่กลับหัวนะคะ ถ้าเปิดออกมาแล้วมีโอกาสกลับหัวแม่หมอขออนุญาตกลับหัวไพ่คืนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่อ่านแบบกลับหัวนะ ไพ่กองที่ 1 2 และ 3 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วสามารถเลือกได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่แต่ละกองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับไพ่กองที่ 1 และนี่คือคำทำนายของคุณ ไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ที่คุณได้นะ คือไพ่8ดาบนะคะ ไพ่8ดาบนะ ไพ่ใบที่2คือไพ่ Nine of Pentacles ไพ่9เหรียญ ไพ่ใบที่3คือไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ไพ่8เหรียญ โอเค และนี่คือคำทำนายของกองที่1นะ กองที่1ถึงแม้ว่าจะได้ไพ่ใบที่1เป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ ไพ่8ดาบ จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่8ดาบอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่อึดอัดใจหรือว่าทรมานใจหรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ห่วงให้กังวล แต่จริงๆแล้วเรื่องของ8ดาบเป็นความโชคดีในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยคุณจะพัฒนาไปถึงขั้นที่คุณจะต้องได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆที่คุณจะต้องทำนะคะเป็นโอกาสที่คุณคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อะแม่หมอคิดว่า คือถ้าผู้ใหญ่เสนอมา ถ้าคุณได้รับโอกาสนั้น แม่หมออยากจะให้คุณรับเถอะ แล้วถ้ารับไปแล้วอยากจะให้ทำให้เต็มที่ในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของคุณ ถ้าคุณจะทำธุรกิจจะลงทุนก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเหนื่อย อาจจะต้องหาทำเล อาจจะต้องคิดเรื่องการวางแผนต้นทุน กำไร วางแผนการเดินบัญชีอะไรแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะทรมานอึดอัดใจ ถ้า มันเหนื่อยก็หาคนช่วย มันเป็นโอกาสที่ดี อันนี้คือความโชคดีของกองที่1 จะโชคดีเรื่องการงานนะคะ การงานการได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่และยากท้าทายมากยิ่งขึ้น นี่คือโอกาสของกองที่1 ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไปไพ่ใบที่2เลยแล้วกันกองที่2นะคะ ใบที่2ของกองที่1นะ ไพ่ของคุณคือไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles บอกเลยว่าเมื่อคุณยอมรับในเรื่องของการงานที่จะพัฒนาขึ้นไปแล้ว โอกาสแห่งการเงินก็พร้อมที่จะงอกงามเพื่อคุณเลย คุณจะโชคดีเรื่องการเงิน การลงทุน การทำสิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนาจะออกดอกออกผลจะเจริญงอกงาม การเงินเจริญรุ่งเรืองอย่างที่คุณต้องการแน่นอน ถ้ามีการออม ถ้ามีการลงทุน ถ้ามีการทำสม่ำเสมอ แม่หมอขอบอกเลยว่าสำเร็จ แน่นอนและกำลังจะออกดอกออกผลนะ ไพ่ใบที่ 3 คือไพ่8เหรียญ 8เหรียญเข้ามาเพื่อเป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าการงานการเงินของกองที่1เนี่ยโชคดีดวงดีมาก และมันก็เกิดจากสิ่งที่คุณทำเอง เพราะฉะนั้นมันสอดคล้องกันเลย3ใบว่าคุณทำงานตั้งใจทำงานมาตลอด ผลที่ได้มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการงานการเงินของคุณแน่นอนสำหรับไพ่8เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้คว้าโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินการลงทุน มองหาโอกาสที่เข้ามา แล้วก็คว้าชัยชนะนี้ไว้ คุณจะได้รับโชคดีเหล่านี้แน่นอนเลยนะคะ เรื่องของการเงินโชคดีปังๆแน่นอนสำหรับคนกองที่1นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Voice of the Soul เสียงจากจิตวิญญาณของเราของคุณของคนกองที่1 เขาอยากจะให้คุณทำอะไรนะ เลือกใบที่1ไปเลย แล้วก็แม่หมอขอเลือก2ใบนะคะ คลิปนี้จะไม่พูดยาวนะ จะพูดสั้นๆกระชับ เพื่อความโชคดีของทุกคน Forgiveness เขาบอกว่าถ้าอยากโชคดี กองที่1ถ้าอยากโชคดี อยากมีสิ่งดีๆในชีวิตต้องรู้จักให้อภัยอะค่ะ Forgiveness ปล่อยวางให้อภัยคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เลยนะ ถือซะว่าเขาไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับคุณอีกแล้ว อภัยให้เขาแล้วโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณจะเปิดรับพลังแห่งความพลังบวกอะค่ะ อย่างเต็มที่โอกาสที่จะเจอสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นเมื่อคุณพร้อมที่จะให้อภัยนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่2คือไพ่ Love โอ้โห โชคดีเรื่องความรักด้วย โอกาสแห่งการมีรักแท้ โอกาสแห่งการได้เจอความรัก หรือคนที่มีความรักอยู่แล้ว คนที่ฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องการงานการเงินมาด้วยกัน นั่นคือคู่แท้ในชีวิตของคุณ ดูแลกันดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่จะเป็นคนโสด อนาคตเรื่องการเงินของคุณมันจะมั่นคง มันจะดีมากขึ้นไง จังหวะเนี้ยก็จะมีคนเข้ามาให้เลือก มีความรักดีๆเข้ามาให้เลือก เพราะฉะนั้นเลือกดีๆก็ได้ความรักดีๆแน่นอนกองที่1 โชคดีแน่นอนในเรื่องของการงานการเงินความรัก การให้อภัยนะคะ ปังๆแน่นอนค่ะ สำหรับกองที่1นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2ต่อไปเลยนะคะ สำหรับไพ่กองที่2 และนี่คือคำทำนายของคุณค่ะ ไพ่กองที่2นะคะ ไพ่ใบที่1คือไพ่ Knight of Swords อัศวินถือดาบ ไพ่ใบที่ 2 คือ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบที่ 3 คือ Three of Pentacles ไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่น้องแมวบอกว่าคนกองที่2เนี่ยนะคะ จะโชคดีในเรื่องของตรรกะความคิดของคุณ เหตุและผลที่คุณตัดสินใจ การวางแผนของคุณที่คุณวางแผนไว้ ในเรื่องการงานการเงินชีวิตความรักทุกอย่างสิ่งที่คุณวางแผนจะตรงไปตามแผนที่คุณตัดสินใจ ตรงไปตามเหตุและผลที่คุณคิดไว้นะคะ นี่คือความโชคดีของกองที่ 2 นะคะ ถือว่า แผนที่ตั้งเป้าไว้อะสำเร็จแน่นอน แล้วก็คุณจะวินวินไปกับม้าคู่ใจของคุณ ก็คือจะแบบไปเผชิญศึกน้องเหมียวถือดาบแบบนี้นะ ก็คือเป็นอัศวิน ตามแผนโชคดีแน่นอน ถ้าวางแผนไว้ดี แผนที่เล็งๆไว้อะใช่เลย ทีเนี้ยโชคดีความโชคดีที่2ของคุณก็คือ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญหมายถึงคุณเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออมรู้จักเก็บ เพราะฉะนั้นการรู้จักเก็บเงินของคุณจะทำให้คุณมีกินมีใช้ นั่งนอนทับบนเหรียญสีทองแบบนี้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นการอดออมการประหยัดของคุณเป็นประโยชน์ มันก็ควบคู่กับการวางแผน เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อดีของคนกองที่2ว่าถ้าวางแผนเรื่องธุรกิจการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่ามาถูกทางแล้วก็ให้ทำต่อไป เพราะว่าคุณจะได้มีเก็บมีกินมีใช้ เพราะแผนการของคุณในครั้งนี้แน่นอน ส่วนใบที่ 3 จะเป็น Three of Pentacles ไพ่3เหรียญจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ถ้ามีการวางแผนว่าจะต้องมี คนทำธุรกิจด้วยมี partner มีที่ปรึกษา มีคนที่จะคอย ให้คำปรึกษาเรา ถ้าจะเป็นเรื่องของการทำประกันแบบว่าออมเงินอะไรแบบนี้ อาจจะคุยกับเขาได้ ถือว่าเขาเป็นหาคนดีๆ แล้วก็ ลองคุยกับเขาดูในเรื่องของการออมเงินก่อนการลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องหาบุคคลที่3ที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงิน เพื่อที่จะมาช่วยเราหรือว่าสถาบันการเงินในการออมเงินที่เหมาะสมนะคะ ที่น่าเชื่อถืออย่างนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นกองที่2ถ้าคิดจะออมเงินออมทองอะไรแบบนี้ก็หาที่ที่น่าเชื่อถือ หาคนที่น่าเชื่อถือ หาคนที่ไว้ใจได้ แล้วคุณก็จะโชคดี เพราะว่าไพ่บอกเนาะว่าคุณจะมีกัลยาณมิตรในเรื่องนี้สามารถทำได้นะคะ ถือว่ากองที่2ก็โชคดีในเรื่องของการออมเงินเก็บเงินลงทุนนะคะ ทำได้เลยนะในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Voice of the Souls กันนะคะ เสียงจากจิตวิญญาณของคุณว่าเขาบอกให้คุณเตรียมจิตวิญญาณในเรื่องอะไร แม่หมอเลือกให้2ใบนี้นะคะ ใบที่ 1 คือ Fierce Fierce ในที่นี้ก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะของ ความกลัวความกังวล อันนี้เวลาที่แม่หมอเห็นจะเป็นงูนะขึ้น ในไพ่งูอะ แม่หมอ จะเบนมาทางไทยเรามากกว่า ก็คือการนับถือพญานาค หรือว่าการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในส่วนที่เกี่ยวกับพญานาค ไม่ว่าจะเป็นที่ส่วนไหนในประเทศไทยเลยนะคะ คือถ้าคุณสนใจในเรื่องนี้แล้วคุณศรัทธาในเรื่องของการเงิน จะไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาค ท่านได้เลยนะคะ งูใหญ่ งูใหญ่ต่างๆเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะขอพรจากท่านได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าความกลัวมันจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสดีๆหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาไพ่ Voice of the Souls ขึ้นแบบเนี้ย เราสามารถถ้าบางคนศรัทธาในเรื่องของพญานาคอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะไปไหว้บูชาท่านได้เลย แล้วก็ขอพรในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนต่างๆ อันนี้ท่านจะให้พรเราในเรื่องนี้ได้แน่นอนนะ สำหรับกองที่ 2 นะคะ ไพ่ใบที่ 2 ก็คือ Calm Calm เขาบอกให้คุณน่ะสงบใจแล้วก็ทำใจนิ่งๆ ทำใจร่มๆ ซึ่งแม่หมอเชื่ออยู่แล้วแหละ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความประหยัดมัธยัสถ์อดออมอยู่แล้ว อย่างเงี้ย สภาพคือนิ่งนั่งทับเหรียญไว้แบบเนี้ยนิ่งๆเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณมีความโชคดีในเรื่องของการที่คุณเป็นคนมีสติ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีสมาธิอารมณ์จิตใจของคุณสงบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การเป็นคนแบบนี้มันจะทำให้การวางแผนเห็นไหม คุณวางแผนได้แม่นมาก แล้วก็แผนการต่างๆของคุณมันก็เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ นี่คือข้อดีของคุณ ถือว่ากองที่2เนี่ยโชคดีในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ยิ่งคุณใจสงบมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะมองเห็นช่องทางดีๆ คือมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยกองที่2เนี่ยจะทำได้ดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สงบไม่ต้องกังวลในเรื่องอะไร เก็บเงินออมเงินลงทุนวางแผนให้ดี หามิตรภาพหาเพื่อนที่ดีคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะ กองที่2แม่หมอขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กองที่3ต่อไปเลยละกันนะ ไพ่กองที่3และนี่คือคำทำนายของคุณค่ะ ไพ่กองที่3ไพ่ใบที่1คือ Eight of Pentacles เราหาคนโชคดีที่สุดได้แล้วอยู่ที่กองที่3นะ ไพ่ใบที่2คือ Five of Cups นะคะ Five of Cups ไพ่ใบที่ 3 คือ Queen of Pentacles ค่ะ เรื่องนี้นะคะ คนหมายถึงกองที่ 3 สิ่งที่โชคดีที่สุดสำหรับกองที่ 3 คือ มีโอกาสได้รับเงินนะคะ เงินแบบว่ามีเงินมาเข้ามาแบบ โชคดีอ่ะ มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยในเดือนนี้นะ ถ้าคุณจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะเป็นไปได้นะ มีโอกาสเพราะว่ามันขึ้นทั้ง Ace of Pentacles แล้วก็ขึ้นทั้ง Queen of Pentacles คือการใช้จ่ายดวงการเงินช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี แต่อันนี้แค่บอกให้ระวังนะ เพราะคุณโชคดีเหลือเกิน ก็ระวังการใช้จ่ายอย่าเกินตัว อย่าให้มันเยอะเกินไปนะคะ ถ้ามีโอกาสที่จะเลือกเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เอาที่เรามั่นใจ แม่นๆ เอาอย่างที่เราชอบก็แล้วกันนะ ในปริมาณที่เราสามารถทำได้จ่ายได้นะคะ ไม่ต้องเยอะเกินไปเนาะก็ถือว่าโชคดีนะ ขึ้นมาในเรื่องนี้ก็คือเป็น Ace of Pentacles เป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของการเงิน ทีเนี้ยไพ่ Five of Cups เนี่ย ไพ่5ถ้วยเนี่ยนะคะ ไพ่5ถ้วยก็จะเป็นลักษณะของความโชคดีในเรื่องของการหมุนเวียน คือมีพลังแห่งการหมุนเวียนอยู่ตลอด ถ้าสมมุติว่านะ ถ้าแม่หมอพูดแบบกักกักความหมายก็คือว่า ถ้าไพ่สองใบนี้ ถ้าสมมติว่าพอคนถูก สมมติคุณโชคดีดวงดีอะไรอย่างเงี้ย ถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะ อาจจะมีประมาณนึงนะคะ ถ้ามันไม่มหาศาล แต่คุณก็จะสามารถที่จะ เวียนใช้จ่ายได้ เงินไม่ขาดเลย จะคล่องในลักษณะ โฟลว์ของมัน อันนี้คือความโชคดีของกองที่3 ถ้าไม่ได้ถูก ถ้าไม่ได้มีรางวัลเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตาม เรื่องการงานการเงิน เรื่องของการเงินจะคล่องตัวดี ตามแบบที่มันเคยดำเนินมาอยู่แล้ว นะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือพิจารณาดูว่าถ้ามันดี แต่ก่อนมันดียังไงก็ให้ดำเนินไปตาม โฟลว์นั้น นะคะ นี่คือความโชคดีของกองที่ 3 นะคะ ในเรื่องของ 5 ถ้วยอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะต้องรอคอยพิจารณาดีๆ แต่คุณเป็นคนที่ โชคดีอยู่แล้ว เพราะคุณรู้จังหวะว่าคุณจะ ทำเมื่อไหร่ คุณช่างสังเกต คุณรอได้ เพราะฉะนั้นความโชคดีของคุณก็คือ คุณรอได้ เรื่องแบบนี้คุณจะไม่มีทางเสียเงินมาก เกินไป เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็รู้จักรอ แต่ไพ่มันก็ขึ้นเนาะว่าโอกาสดีๆมีมาแล้วนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ของคนกองที่ 3 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Voice of the Souls เขาบอกคุณว่าอะไร เสียงจากจิตวิญญาณของกองที่ 3 เขาว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบที่ 1 และไพ่ใบที่ 2 ไปเลยละกันนะ ไพ่ใบที่ 1 เขาบอกว่า physical pain physical pain อันนี้ก็คือว่า เขาให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพนะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพสำคัญ เราไม่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียว ถ้ามีเงินมีทองเข้ามาใช้เยอะๆแล้ว ก็แบ่งเงินแบ่งทอง เก็บสุขภาพไว้ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด พยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ เงินมาทองมา แต่ว่าถ้าเราเจ็บป่วยเราก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ควบคู่ไปกับเงินทองที่จะไหลมาเทมา กองที่ 3 ก็จะโชคดีมากๆไปอีกนะ ไพ่ใบที่ 2 คือไพ่ loss นะคะ loss เนี่ยมันเป็นความสูญเสีย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจค่ะ เสียสิ่งที่เสียไปถือว่าดีแล้ว คุณโชคดีแล้วที่คนเสียสิ่งที่ควรจะเสียไป นะ อย่าได้เสียใจคร่ำครวญกับสิ่งที่เสียไปแล้ว เพราะคุณกำลังโชคดีจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ นะคะ ไพ่ Voice of the Soul บอกว่าให้คุณดีใจสำหรับปัจจุบัน สิ่งที่เสียไป แสดงว่ามันไม่ใช่ของคุณนะ ไม่รู้ว่าใครเสียอะไรไปหรือว่าทำอะไรหายไปหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล คุณจะได้ใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ต้องปังกว่าเดิมแน่นอน ตามไพ่ที่ขึ้นนะ อันนี้คือ Eight of Pentacles อันเนี้ยถือว่าเป็นความโชคดีที่น่าสนใจเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากคำทำนายของแม่หมอนะ ถ้าสมมุติว่าคุณชอบนะคะ ถ้ามันตรงใจคุณนะ แม่หมอก็อยากจะให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ThebestsigntaroT ของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ ในช่วงเดือนหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนหน้าจะมีใครโชคดีในเรื่องของอะไรบ้าง เดือนนี้นะคะ ทุกกองเปิดมาเน้นเป็นเรื่องของการเงินเงินทอง การงานหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาอัปเดตกันใหม่นะ สำหรับเดือนนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ